สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องฟอร์ดนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดู XLT นะคะ ตัวนี้เป็น XLT Cab นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ 794,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นแคปยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าน้องแต่งอะไรไปให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะ เราเริ่มจากด้านหลังกันเลยนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังของเรา ตัวนี้ได้ทำการใส่กันชนเป็นของ Outlander ให้กับลูกค้านะคะ มีเซ็นเซอร์ 4 จุดด้วยกันนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ถึงเราจะเปลี่ยนกันชนเป็นแบบนี้ เซ็นเซอร์ของเราก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมปกตินะคะ แล้วก็มีห่วงลากจูงไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ 2 ห่วง แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนตอนนี้นะคะ ตัวนี้ มาดูข้างหลังกันเลยค่ะ ส่วนข้อไฟท้ายตัวนี้ก็ติดเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ด้านข้างของเรา ตัวนี้ได้ทำการติดสติกเกอร์ไปเพิ่มให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ส่วนสติกเกอร์นะคะของเรามีหลายลายกันมากๆเลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกกันหลายลายค่ะ แล้วก็จะเป็นด้านหลังตัวนี้นะคะ คิ้วซุ้มล้อเราได้ใส่คิ้วซุ้มล้อไปให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นคิ้วซุ้มล้อ 6 นิ้วนะคะ แบบมีหมุดนะคะ เป็นหมุดหลอกนะคะ แล้วก็ใส่ข้อฝาถังน้ำมันให้กับลูกค้านะคะ กันรอยเล็บขีดข่วนนะคะ เวลาเราไปเติมน้ำมันนะคะ ค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ใส่ราวหลังคาไปให้กับลูกค้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็ติดเพิ่มด้วยคิ้วกันสาดไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้จะเป็น เบ้ารองมือจับนะคะ อันนี้ใส่เพิ่มเติมไปให้กับลูกค้านะคะ กันรอยเล็บขีดข่วนได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่ข้อประตูมือจับให้กับลูกค้าเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ครอบกระจกแล้วก็ใส่ครอบกระจกไปให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ครอบแก้ม ปกติตัวนี้จากโรงงานจะเป็นสีโครเมียมนะคะ อันนี้เราได้ทำการครอบเป็นสีดำด้านไปให้กับลูกค้านะคะ มาดูด้านหน้ากันเลยค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะของเราเป็นกระบะเจ้าเดียวเจ้าแรกนะคะ ที่มีฝาโช้คอัพกระโปรงหน้านะคะ อันนี้นะคะสกู๊ปหน้าของเราได้ทำการใส่สกู๊ปหน้าให้กับลูกค้านะคะ เป็นสกู๊ปหน้าสีดำด้านนะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวนะคะ เข้ากันมากๆเลยนะคะ ส่วนกระจังหน้าด้านหน้านะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าตะแกรงโลโก้มาไอมัสแตงนะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่เพิ่มไปให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ส่วนกันชนหน้าของเรานะคะ เป็นกันชนเป็นของ Hamer นะคะ ตัวนี้ มาพร้อมกับห่วงลากจูงนะคะ ตัวนี้กันชนคือแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ลูกค้าหมดห่วงได้เลยค่ะ อันนี้คือใช้งานได้จริงมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็ ส่วนไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าน้องก็จะครอบไฟหน้าไปให้กับลูกค้านะคะเป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านนะคะ เอามาดูด้านข้างกันเลยค่ะส่วนด้านข้างนะคะ อันนี้เราได้ทำการเปลี่ยน แม็กยางไปให้กับลูกค้านะคะตัวนี้ขอบ16นะคะเป็นยางของ Maxxis นะคะลืมบอกไปค่ะว่าส่วนไอคิวซุ้มล้อตัวนี้นะคะมันจะมาพร้อมกับกันชนด้านหน้านะคะเป็นชุดเดียวกันนะคะ มาดูด้านในกันเลยค่ะ นี่นะคะด้านในภายในของเรานะคะตัวนี้เป็นแคปยกสูงเกียร์ออโต้นะคะถ้าลูกค้าคนไหนที่แบบว่าสนใจอยากใช้งานรถจริงๆแต่ว่าไม่ถนัดขับเกียร์ธรรมดานะคะของเราก็มีเป็นเกียร์ออโต้ให้นะคะตัวนี้เป็นรุ่น XLT แคปเกียร์ออโต้นะคะราคา 794,000 บาทนะคะราคาไม่แพงนะคะสำหรับเป็นเกียร์ออโต้นะคะเหมาะกับการใช้งานที่ มีลูกค้าที่แบบว่าไม่ถนัดขับเกียร์ธรรมดาก็สามารถเลือกใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะด้านในของเรานะคะก็จะมี หน้าจอทัชสกรีนให้นะคะหน้าจอ8นิ้วสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ของเรานะคะ ตัวนี้ ส่วนเป็นตัวแคปนะคะจะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะจะไม่ใช่เป็นเบาะหนังนะ ด้านหลังของเราเป็นแคปกว้างมากๆเลยนะคะ ค่ะภายในของเราก็ประมาณนี้เลยนะคะ แคปคือเปิดได้กว้างมากๆเลยนะคะสามารถ ใส่ของได้เยอะมากที่สุดเลยนะคะใส่ทีวีจอใหญ่ก็ได้ค่ะว่าของเราเปิดได้กว้างมากเลยนะคะ ค่ะถ้าลูกค้าคนไหนนะคะสนใจอยากได้แคปยกสูงเป็นเกียร์ออโต้นะคะราคาตัวนี้ 794,000 บาทนะคะสามารถติดต่อน้องฟอร์ดได้นะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไลน์ไว้ด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ